ก็สวัสดีจอมยุทธทุกท่านนะครับเพราะว่าผม babaplay นะตอนนี้เป็นเกมอีกหนึ่งเกมแนวจอมยุทธที่จะมาลองกันวันนี้ครับ หลังจากที่ผมลอง Burning Sword Dead Sun ของคนไทยไปแล้ว มีเสียงฟ้าผ่าผมให้ฟ้ามันผ่าก่อน ก็คือคราวนี้ผมจะมาลองเกมที่เป็นระดับกลางๆเหมือนกัน แต่เป็นของคนจีนที่ชื่อว่า Redemption of Liuyin นะ ถ้าผมจำชื่อเกมเขาไม่ผิดนะครับ น่าจะประมาณนั้น เดี๋ยวเราลองไปดูบรรยากาศในตัวเกมกัน แล้วก็รูปแบบการเล่นว่ามันเป็นยังไง มันพอที่จะแบบสู้กับเกมคนไทยได้หรือเปล่า แบบพอฟัดพอเหวี่ยงหรือเปล่า เพราะว่ามันอยู่ในเกมหรือว่าเกรดที่ผมคิดว่าคล้ายๆกันนะ เท่าที่ผมดูกราฟิกแล้วก็บรรยากาศนะ เดี๋ยวผมลองเข้าเกมไปครับ มือใหม่เลยสดๆ ซิงๆเลย new game นะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะ นี่ มีภาษาอังกฤษนะครับ support ภาษาอังกฤษคลิก เพื่อที่จะเข้า cutscene นะครับ มีเนื้อเรื่องนะนี่ขอดูเนื้อเรื่องนิดนึงนะครับ ตัวละครเดินมาก็ บ้านไฟไหม้เลยนี่จอมยุทธก็พล็อตเรื่องเดิมๆครับ ก็คือมีใครมาเผาบ้านฆ่าครอบครัวตายยกตี้อะไรประมาณนี้ เป็นที่ หลิวยี่นะนี่ ผู้ที่ไม่ปรากฏนามครับไม่ปรากฏชื่อ อันนี้เข้าสู่เกมแล้วนะครับ เขาสอนนะก็คือตีก็คือคลิกซ้ายเป็นการตีนะครับ แล้วไงต่อครับ แล้วไงต่อครับกดแช่นี้ นี่โอ้โหโอ้โหมีบล็อก แล้วก็มีป้องกันนี่ แล้วก็มี counter attack เอาดิแล้วไงต่อ ทำอะไรเนี่ยโอ้โหโอ้โห cutscene โอ้โห หนียังไง เอาเรื่องเอาเรื่อง ผมรู้สึกว่ามันแข็งแข็งกว่าเกมคนไทย <laughs> ไม่รู้นะตอนนี้ รู้สึกมันจะแบบ ถ้าเทียบกับ Burning Sword อ่ะ ผมคิดว่า Burning Sword ดีกว่านะตอนนี้นะ รู้สึกนะ ความรู้สึกเพราะว่าอันนี้มันวิ่งแบบ ไม่รู้อะรู้สึกว่าแข็งแข็งนิดนึงประมาณนี้อ่ะ ส่วนบรรยากาศอันนี้ไม่แน่ใจครับ เขาน่าจะให้เราไปทางนี้นะครับอ่ะแล้วก็มีกินยากด R นะนี่สู้แล้วก็บล็อกไป มีเก็บของกด E เก็บของนะครับ เป็นคำพงคัมภีร์นะ เป็นเรื่องราวของเกมเขานะอ่ะกด E ปิด ต้องสำรวจก่อนไหมว่ามันมีอะไรหลงเหลือหรือเปล่า ขอสำรวจนิดนึงครับ แต่ movement ของเกมมันจะเร็วกว่า Burning Sword ครับ ตอนแบบ dash แบบเนี้ยคือเร็วมากไปแบบโคตรไวเลยนี่ อ่ะ แล้วก็ขอข้ามไปนะครับ มีพระพุทธรูป มีเจ้าแม่กวนอิมมาหมดนะ นี่ โอ้โห กดอะไรครับ มี Quick Time Event หรือเปล่า นี่ โอ้โห เลือดสาด แล้วก็เข้าไปทำอะไร อ๋อ take down โอ้โห เอาเรื่อง เอาเรื่อง มีเก็บ soul ด้วยนะ อันนี้ทำอะไรครับ มันเป็นแบบว่าแอนิเมชันให้เหลือ โอ้โห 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 เอ้ยลาบเลือดต้องมาแล้วเอ้ยมันจะยืนตรงๆไปไหนครับเกมเหมือนยืนตรงๆนะเหมือนเคารพธงชาติตลอดเวลานี่ อันนี้คือกด1ครับเป็น skill เป็น skill เงานะครับนี่ฟันเงานะกด1ผมขอ test ก่อนนี่โอ้โหมี skill 1ครับฟันเป็นเงา นี่ดู test ก่อนแล้วป๊บมาป๊อบป๊อบนี่เอ้ย ได้อยู่ครับมี skill ฟันเป็นเงา take เกมมันมืดๆนะถ้าเทียบกับ Burning Burning เหมือนผมจะแบบนี่ คือ Burning อ่ะเขาอยู่ในธีมที่สดใสครับก็คืออยู่ในเขาใหญ่แต่เกมเนี้ยเหมือนเขาใหญ่ตอนกลางคืนมันมืดๆประมาณนี้มันออกแนวแบบ dark dark นิดนึงอ่ะ โคมไฟนี้ไม่รู้ทำอะไรมอนมาแล้ว กด1ออก skill ก่อนครับปอบปอบนี่ปบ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 ไอ้ เก็บ soul ครับนี่กระโดดได้ไหมกระโดดไม่ได้นะตอนนี้ผมกด spacebar กระโดดไม่ได้นะ นี่เคลื่อนที่เร็วแต่ว่าเคลื่อนที่แบบจอมยุทธเลยแบบพุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวเลยครับ shift แบบโคตรเร็วเลย เจอใครเนี่ยมึงเป็นใคร คุยก่อน เสียงพากย์ไม่มีนะตอนนี้เป็น demo นะครับ ก็คือมาช้านะมึงอ่ะ มา delay ไปนิดนึง เป็นสายลับหรือเปล่า007หรือเปล่า เดี๋ยวมันต้องหาบางอย่างให้กูนิดนึงนะรอมานานแล้วอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเรื่องเขาแบบ เกี่ยวกับอะไรนะอันนี้ก็คือมั่วๆไปนะมีกล่องโอ้โหคือมันไม่บอกเลยนะว่าตรงไหนคือกดสำรวจได้หรืออะไรนะ <laughs> คือ ต้องรู้เองครับต้องแบบใช้ตาสังเกตมันไม่มีแบบ dead eye หรือว่าแบบ sense อะที่กดแบบแล้วเห็นแบบพวกวัตถุที่น่าสงสัยนะอันนี้คือเราต้องเขาเรียกว่าเห็นด้วยตาตัวเองยากนิดนึง ไปข้างหน้าแล้วกันนะนี่ cutscene ใหม่แล้ว โอ้โหระเบิดสะพานนี่ เลื่อนลงมาข้างล่างครับโอ้โห มีศพคนตายนะสำรวจก่อนนะ โอ้กดหนึ่งก่อนครับ skill ปุ๊บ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 มันกั้น skill ไม่ได้ปุ๊บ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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาแล้ว อันนี้กดแล้ว บล็อกสวนเหรอผมไม่แน่ใจนะ เหมือนใช้พลังชี่ครับโอ้โห โอ้โห คือเป็น skill นะรู้สึกจะเป็น skill ครับเก็บ soul ได้จะไปป๊บป๊บนี่เป็น skill ปม ผมเน้นสายบล็อกก่อนแล้วกันนะป๊บป๊บนี่ มันจะเป็น action แบบจังหวะเท่าที่ผมเห็นปุ๊บ นี่นี่ เต็มหน้าเลยครับบล็อกไม่โดนนะปบปบนี่เขาบล็อกเหรอใช้ soul ลำดาบจึกจึกจึกนี่ skill หนึ่งนะกดแช่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะกดแช่ เรียนรู้วิชานิดนึงแต่ถ้าดู movement ตอนนี้ผมคิดว่า Burning Sword ดีกว่าณตอนนี้นะรู้สึก movement เกมนี้ต้องพัฒนาอีกสักพักหนึ่งครับนี่มีการสไลด์โอ้โหแล้วแม่งโคตรมืด ใช้คำว่าแบบมึง กด E ทำเกมแบบมืดมากอ่ะแต่มีสลิงนะนี่พอกดแล้วมีสลิงนะครับนี่มีสลิงปุ๊บนี่โอ้โห กระโดดไม่ได้อ่ะคือไม่คล่องตัวตรงที่ว่ากระโดดไม่ได้นะตอนนี้อบนี่ เฮ้ยมีหลบโอ้โหธนู ยังไงโอ้โหโอ้โห ความหล่อความแอคชั่นนี้แบบมีเต็มจริงๆครับ กด shift กดพุ่งไป อ๋อมันรวบรวมลมปราณนะกด shift นี่ นะครับนี่กด shift แบบจังหวะถ้ามันจะใช้ท่านี้คือเราต้องกด shift นะครับคือต้องจำให้ได้นะต้องกด shift หรือว่ากดบล็อกกดอะไรประมาณนี้ศัตรูมันจะใช้แบบไล่เวทอะออกวิชาเราต้องกด shift ในการสวนนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันมันคือหลบหรือว่าแบบต่อต้านอะไรประมาณนั้นแต่แดดคือผมหาของไม่เจอเลยมันมืดมากใช้คำว่าโคตรมืดแล้วนี่ ให้สำรวจแล้วไปไหนต่อเนี่ย คือไปทางไหนบอกด้วยนะโอ้โห คือมันอยู่ในหลืบแบบ มองยากมากโอ้สไลด์อีกแล้ว สมจริงสมจริงสัสๆมืดก็คือมืดนี่บอสมาแล้วครับตัวแรก ไอ้กระจอก ไอ้ลำปีกแล้วโอ้โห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 เอาแล้วโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวบล็อกก่อนโอ้ย บล็อก เดี๋ยว สวน ฟรี โอ้ยกูอย่าไปยืนบล็อกเลยครับจะตายครับนี่ หน้าสั่นไปดิกูเนี่ยไม่ใช่บอสนี่นี่ เดี๋ยว คือ เพลงตายมันดูเศร้าๆยังไงไม่รู้นะมันดูแบบ เหมือนเป็นเกมญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้ คือเกมจีนแต่ตายเป็นญี่ปุ่น คือเกมจีนแต่ว่าเวลาตายกลายเป็นเกมญี่ปุ่นประมาณนั้นอ่ะเราลองใหม่ครับผม ปัญหาของผมคือฉากมันมืด เดี๋ยวกูแดดมาทางนี้ก่อนมาที่สว่างสว่างก่อนมึงมา หนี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 เดี๋ยวหนี หนี เอาดิกูเริ่มเรียนรู้แล้วเรียนรู้เรียนรู้เรียนรู้ปบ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 นี่มันให้สอนอ๋อกดชิปนะครับแช่ไปแล้ว อ่ะ กดชิป กดชิปนะ หนี ดวลดาบแต่ว่ามันมองยากอ่ะมันไม่รู้ว่าบอสมันจะออกท่าตอนนี้ยังไงปบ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 อุ้ยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนอ๋ออ๋อถอยก่อนถอยก่อน โอ้ยแดกยากดสอง ปบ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  โอ้ยโอ้ยหลบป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 บ โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหแดกยากดสองกินยากดไหนกินยาก่อนเพื่อนกินยากินยากด R โอ้โหแดกยาก่อนโอ้เรียนรู้การแดกยาก่อนแล้ว อะไรอะไรอะไร โอ้ มันคือชิป ใช่ไหม เดี๋ยวขอเรียนรู้ ปรับจังหวะส่วนใหญ่มันจะ shift นะเกมนี้เหมือนเขาจะให้ shift ครับ นี่คือแบบต้อง shift ให้ตัวจังหวะ บล็อกกันเลย <laughs> ง้างนานไปไหมนี่ คือจังหวะเมื่อกี้คือ shift ครับ อุ้ยคือเดี๋ยวกินยาก่อนครับเดี๋ยวนิดนึงนะเข้ามา อย่าไปรอบล็อก เดี๋ยว กูขอคืน หน้าสั่นไปดี ตานกันปบโอ้โห ล้มเป็นไงมึนตาแดงดิตาแดงมาแล้วมาจากเลือด ลาบเลือด ลาบเลือดต้องมาลาบเลือดลาบเลือด ระเบิดกระเด็นไปดิร่างกระจุยร่าง Broken Knife ก็คือดาบแตกประมาณนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไรก็คือดาบเราพังน่าจะต้องไปซ่อมครับต้องเดินลมปานนะ อันนี้คืออะไรครับขอสำรวจนิดนึงครับกด E เลือด เตะไม้ เพื่ออะไรครับแบบเตะไม้เอาจังหวะปราบบอสเหรอผมไม่แน่ใจนะนี่ขอแดดไปก่อนแล้วกินยายังไงเนี่ยยาผมก็หมดไปแล้วตอนนี้ไปข้างหน้าเผื่อมันจะเติมเลือดให้นะ เข้าไปข้างหน้าก่อนป่ะ ขอบคุณคุณหรือเปล่าขอบคุณอ๋อไปต่อนะ ยังไปต่อได้นะนี่ มา chapter 2ครับสอนวิชามี เอาแล้วเฮ้ยมึงไปแพ้ได้ยังไงเนี่ยคือมันเป็นผู้เล่นใหม่นะคือมึงก็อยู่ในเกมมาตั้งนานก็ยังแพ้ไปจัดการมัน ได้ครับลูกพี่ เดี๋ยวผมตบเองพวกเด็กใหม่เนี่ยเฮ้ยมีแม่นาง save เกมอ๋อสอน save เกมครับ ต้องไป save เลยโอ้โห คือเกมพี่คือเคลื่อนที่โคตรเร็ว ผมใช้คำว่าเคลื่อนที่โคตรเร็วนี่มีการ save เกมครับมีการแบบพักผ่อนนะแล้วก็โยนมีดคืออะไรอะโยนมีดแล้วก็ teleport นะโยนมีดนี่คืออะไรครับเหมือน up skill ครับแต่เป็นภาษาจีนนะครับทีมพัฒนาน่าจะแปลไม่เสร็จนะเขาให้กด Ctrl แล้วก็คลิกแช่ไว้นะครับนี่ อย่างนี้หรือเปล่ากดไม่ได้นะเดี๋ยวผมขอข้ามไปแล้วกันนะครับแล้วก็พักผ่อนอันนี้คือพักผ่อนฮิวเลือดนะอ่ะคุยกับแม่นางก่อนครับ อ๋อกด F ก็คือเหมือนกับ skill จี้จุดของแวร์วินมีดนะนี่ เฮ้ยทำไมมาช้าทำไมมาคนเดียว ข้ารอเจ้าอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้ว รอมาหมื่นหมื่นปีโอ้โหแม่นางเซ็กซี่มาก art แม่งโคตรเซ็กซี่ ก็คือข้ารอเจ้ามาตั้งนานแล้วเนี่ยเหงาเหงานะอยากเหลาหัวนี่ได้ข้ามาแล้วเดี๋ยวข้าจะฝึกวิชาให้เจ้าเองนี่สอนวิชา มีระบบการแบบ วิชาหรือว่า skill นะ ผมรู้สึกว่าเกมนี้มีรายละเอียดที่เยอะกว่าถ้าเทียบกับ Burning Sword นะตอนนี้นะเหมือนรายละเอียดเยอะกว่าแต่การเคลื่อนไหวอ่ะบอกไม่ถูกว่ามันเป็นรูปแบบของเกมหรือว่าอะไรประมาณนี้แต่เท่าที่ดูเหมือนเกมนี้จะเคลื่อนที่เร็วเน้นเคลื่อนที่แบบเหมือนสายลมครับฟุบฟับฟุบฟับประมาณนี้นะครับอันนี้น่าจะให้อัพวิชา double click เพื่อเรียนรู้อ่ะนี่ก็คืออัพวิชาได้ครับนี่ อัพไปแล้วอ่ะ อ่ะเดี๋ยวลองอัพอันนี้อัพไม่ได้นะเหมือนมันขาดอะไรสักอย่างครับ คนนี้น่าจะอัพวิชานะครับผมคิดว่านะแม่นางคนนี้น่าจะอัพวิชา ส่วนอีกเมนูหนึ่งคืออะไรครับก็คือ Dialogue ก็คือคุยกับแม่นางอีกทีหนึ่งนะครับเป็น NPC เอาไว้อัพวิชานะครับเดี๋ยวลองไปสู้ดูครับโอ้โห คือจังหวะกด F อ่ะเหมือนตัวเกมมันจะหยุดแล้วก็ให้เราเลือกว่าเราจะใช้พวกวิชาอะไรหรือว่าแบบคล้ายๆจี้จุดประมาณนี้ให้ feel คล้ายๆจี้จุดใน Where We Meet นะครับคือถ้าเทียบกับ Where We Meet นะเดี๋ยวผมลองใช้ดูนะ มอนอยู่ไหนครับตอนนี้ยังไม่เจอมอนนะอันนี้คืออะไร อ๋อคือโซครับ ตีกล่องได้ก็ถือว่าทำออกมาดีอยู่แต่มึงเคลื่อนที่เร็วแบบ ผมไม่รู้ว่าเป็นข้อดีหรือข้อเสียนะแต่ข้อดีก็คือมันไปตรงไหนก็ได้แบบรวดเร็วทันใจครับแต่ข้อเสียก็คือเหมือนมันลอยๆไปคือมันเคลื่อนที่เร็วมากเนี่ยมัน dash แบบไกลมาก dash แบบยาว8เมตรประมาณนี้อันนี้ดูนะ เดี๋ยวผม F นะฟุบไม่มีให้เรียนนะครับตรงนี้ก็ต้องสู้ไปครับ โอ้โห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 กดหนึ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่โอ้โห เอาดีเอาดีโอ้ยธนูธนูธนูนี่ก็คือหลบตลอดเวลาปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ปับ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  ธนูเหมือนแบบเลือดมันจะน้อยครับตีไม่กี่ทีก็แตก โอ้โหเคลื่อนที่ไวจริงๆครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่ะมีกล่องแล้ว ขอกล่องหน่อยนะครับโอ้อันนี้มีแอนิเมชันเปิด ได้อะไรวิชาไหม ได้หินคิดตันนี้เอาไปอัพวิชานะเหมือนจะเอาไปอัพวิชานะนี่ ตอนฉากตรงนี้ก็ดีขึ้นนะครับไม่มืดนี่มีการสไลด์ลงมาแอนิเมชันเหมือนเขาจะทำหลายที่จริงๆนะ นี่ อันนี้คือน่าจะเหมือนแมงมุมอะไรสักอย่างแต่ว่าตัวเกมกระโดดไม่ได้นะตอนนี้ผมกระโดดไม่ได้นะครับนะ โอ้โหอะไรวะอะไรวะเดี๋ยวมึง jump scare เหรอนี่ปอบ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 แล้วแมงมุมมันจะดูยังไงว่ามันจะตีเราตอนไหนครับปบปบนี่ มีระเบิดอีกโอ้โหกูโดนหมดครับมุกของแมงมุมระเบิดอ่ะมีที่แบบแดกเลือดครับนี่ save ได้ก่อนครับ อ่ะ นี่ คืนเลือดครับแล้วก็ อัพ skill แล้วก็ teleport ได้ อันนี้ผมอัพ skill ไม่เป็นอ่ะเหมือนมันยังไม่มี item ให้อัพหรือเปล่าผมรู้สึกคือผมอัพอะไรไม่ได้นะครับอ่ะขอข้ามไปก่อนนะเพราะว่าอัพอะไรไม่ได้ นี่ตรงนี้น่าจะบอสผมดูทรงแล้ว หรือไม่ก็ลูกแมงมุม3ตัวนี่ไม่มีอะไรครับ โอ้ตกใจหมด อันนี้เหมือนกดได้ไหมตีอ๋อนี่กด E ได้ครับ นี่ไม่สามารถไปได้นะเขาบอกไม่สามารถไปได้งั้นขออ้อมหลังก่อนแล้วกันนะครับ คือฉากมันก็ดูแบบซับซ้อนนะแต่ตัวละครมันกระโดดไม่ได้ครับมันต้องเคลื่อนที่ไปข้างหน้าอย่างเดียวครับนี่ เป็นเสน่ห์ของเกมเขานะป๊บโอ้โห ตีทีหน้าสั่นคือมันเป็นตัวระเบิดครับ ตีแล้วถอยหลังหน่อย โอ้ยเหี้ยมึงมาข้างหลังโอ้มึง jump scare อีกแล้วนี่ dash ไปแล้ว นี่คืออะไรครับนี่หมด stamina นะมันเตือนนะครับ ตรงนี้น่าจะมีคนออกมีกล่องครับ ขอโดกล่องก่อนแล้วกันนะจอมยุทธสายโดครับ มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้โอ้โหอะไร ผีโอ้โหผีพาเข้าโลกวิญญาณ อย่าบอกนะตาย อ๋อพาเข้าโลกวิญญาณผมตกใจหมดว่าตาย ไป1-1กับผีครับ ไม่รู้ที่นี้คือที่ไหนนี่ แล้วไปยังไงครับ จะไปยังไงเนี่ย อ๋อไปทางนี้โอ้โหมึงไม่มีไกด์อะไรเลยไปทางกระดูกตรงนี้อะ ไกด์ก็ไม่มีนะต้องงมเองนะครับเกมออกแนวแบบเรียนรู้ด้วยตัวเองงมเรื่อยๆนะนี่ ตรงนี้น่าจะมีตัวอะไรสู้แน่นอนครับหนีกระดูกผีโอ้โหโอ้โหโอ้โหโกเลมโกเลมโอ้โหโกเลมมึนอยู่มาครับปอบปอบปอบ อมเอาดีโกเลมเอาดีได้อยู่นะโกเลมไม่มีหัวนะปบปบปบไม่ปบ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  ดีแดดก่อนมึนหัวนะโกเลมนะเล็งๆอยู่ทำอะไรครับเดี๋ยว มันงงๆครับฟรีครับฟรีครับปอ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 บผมไม่มี skill หนึ่งโอ้ย skill หนึ่งมาปอบปอบปอบโอ้ถอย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 มันมึนหัวอยู่ตีไม่ค่อยเข้านะ ต้อง parry นะผมว่า ปุ่มอ๋อบล็อก parry ครับ หลังๆเกมจะมี parry มีบล็อกนะเป็นเสน่ห์ของเกมปบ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 โอ้ยเอาแล้วเอาแล้วโอ้ยตีแรงเหมือนกันนะโกเลมหัวมาแล้วมันรู้แล้วมันเห็นเราแล้วถอดหัวโยนใส่กูหรือเปล่า ว่าแล้ว โอ้ยโอ้โหเลือดหมดโอ้โหแดกยาก่อนครับเดี๋ยวแดกยากด R ลืมนึกว่าเลข2ครับ เอ้ยบล็อกไม่โดนอุ้ยเชี่ยจะตายแดกยาอีกขอแดกยาอีกหน่อย อันนี้ไม่เป็นไรครับมันต้องโยนหัว ก็คือมันอยู่ระยะใกล้นะโกเลมปบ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  ปบเอ้ยตีแล้วออกแล้วกันนะครับเพราะว่ามันกระโดดมาไม่ได้นะรู้สึกปบปบมายังใกล้ๆปบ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 เอ้ยเอาแล้วกูตายเลือดเหลือนิดเดียว ต้องเล่นดีๆแล้วอุ้ยถอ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 ยนี่จะโยนไหมไม่โยนนะ หนีหนี หนีไม่โดนครับตีฟรีครับอย่างนี้ปับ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  หนึ่งปบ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 ต้องถอยเอ้ยเอ้ยต้องถอยก่อนต้องถอยก่อนต้องใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆเอ้ยเอาแล้วเอาแล้วมึงอย่าพุ่งนะ เอาแล้วทำอะไรทำอะไรทำอะไรโกเลม เอ้ยเอ้ยสบายแบบนี้อุ้มปบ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 หนึ่งปบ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 นี่ โกเลมถือว่าไม่ได้ยากนะเพราะว่าผมคิดว่าน่าจะเป็นบอสที่แบบมันไม่พุ่งเข้ามาหาเราไม่กระโดดมาโจมตีอย่างเงี้ยมันก็แค่ตีเข้าตีออกประมาณนี้คือจะไปบล็อกที่ตัวมันก็ได้ครับแต่ว่าถ้าบล็อกพลาดก็เจ็บ ประมาณนั้น เหมือนเข้าไปในอีกโลกหนึ่งเวลาเราเปิดหีบแล้วไปเจอแบบเขาเรียกกับดักเราก็จะเข้าอีกโลกหนึ่งครับนี่ อันนี้มันน่าจะเป็นกิมมิคของเกมนะครับนี่แดดไปครับคืนเลือดให้เราด้วยนะโอ้อะไรเนี่ยอะไรอะไรอะไร มึง มีเซอร์ไพรส์ตลอดเลยนะเกมนี้อ่ะอ๋อหินเริ่มเรียนรู้เริ่มเรียนรู้อ่ะไปครับแดด เดี๋ยว ไปทางไหนก็ไม่บอกนะเกมนี้ อันนี้เพื่อนเราใช่ไหม เพื่อนเรา อ๋อเพื่อนเราโอเค เพื่อนเราแหละ ใช่ไหม กดคุยได้เพื่อนเราครับ เฮ้ยมึงเป็นใครอ่ะเฮ้ยผมอยู่คนเดียวครับเนี่ยฆ่าหมดเลยอ่ะของจริง เจ้าเป็นพวกวิญญาณหรือเปล่านี่ ก็คือบาดเจ็บไหมครับเดี๋ยวให้ช่วยไหมไม่เป็นไรนะ เพราะว่าพี่ก็ของจริงเหมือนกันเอาตัวรอดได้เหมือนกันนะนี่ มันให้เราทำอะไรไม่รู้เหมือนเป็นเนื้อเรื่องนะอันนี้สำหรับใครที่จะเสพเนื้อเรื่องนะก็คงต้องมาอ่านนะ นี่ผมขอไปข้างหน้าเกมกระโดดไม่ได้นะตอนนี้เท่าที่ผมรู้คือกระโดดไม่ได้ โอ้โหเอาเลยปอบปอบปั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 บหนึ่งปุ๊บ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 คือมันกันหนึ่งไม่ได้ครับป๊บนี่ กินครับกด F ได้ไหม ไม่ได้ครับเพราะยังไม่เรียน skill มาป๊บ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 โอ้ยโอ้ยนี่บล็อกก่อนนะเอาดิ ไอตัวยิงก่อนเลยแม่งสร้างปัญหาอีกแล้ว แดกป๊บป๊บป๊บนี่เข้าไปโอ้ เอาเรื่องเอาเรื่อง ได้อยู่นะได้อยู่นะ ต้องหาที่แบบ save หรือว่าที่กินเลือดก่อนครับมันน่าจะมีนะตอนนี้นี่ คือไปเร็วมากเกมเนี่ยข้างหน้ามีครับปุ๊บนี่สไลด์มาแล้ว ขอแดกเลือดก่อนครับ concept เหมือนกันเลย ก็คือมีที่จุด save มีอะไรประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวขอเรียน skill ได้ไหมอันนี้ขอแดกเลือดไปครับนี่ เรียน skill มันต้องเป็นแม่นางอีกคนหนึ่งครับ นี่น่าจะบอสละตรงนี้ อ๋อบอสแมงมุมครับนี่ เอาเรื่องว่ะ นี่ ผมไม่รู้ว่ามันจะ damage โอ้โหหลบโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยถอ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 ยโอ้ย คือดูยากอ่ะคือนี่ถอยถอยถอย เอาไปยิงยิงโอ้โหยิงยิงด้วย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 เดี๋ยวแดกยาก่อน โอ้โหเชี่ย คือดูยากจริงว่าบอสมึงจะ เดี๋ยวโอ้โหบล็อกบล็อกบล็อกเอ้ยเอาดิเอาดิกูเริ่มเรียนรู้ โอ้ยอ๋อจังหวะนี้กระโดดโอเคโอเคกูเรียนรู้แป๊บนึงครับ โอ้ยจังหวะที่3กระโดดโอเคโอเค เดี๋ยวกูจะตาย1 1 2 3ไหม โอ้ยโอ้ยก็ต้องกด shift ตายตายตาย ตายกับบอสนี้แน่นอนครับ หนี กู shift แล้วกู shift แล้วกูรู้มันจะมีเตือนอยู่ครับ มา หนี โอ้โหตาย สภาพ ไปเกมญี่ปุ่นต่อครับ เพลงตายมันก็จะเศร้าๆนิดนึงนะ มันต้องเรียนรู้ครับไอ้นี้คือมันไม่รู้ว่าบอสมันจะออก skill อะไรยังไงนะขอเรียนรู้นิดนึงนะครับนี่ บอสอยู่ตรงไหนไปทางตรงนี้หรือน่าจะไปข้างล่างนี่ครับ ขอเรียนรู้นิดนึงอันนี้ กดข้าม cutscene นะครับนี่ หนีหนีหนี เอาดีครับ หนีบล็อก บล็อกไม่โดนเลยครับเยี่ยมครับสามลูกก็คือโดนทั้งสาม ผมไม่รู้กดอะไรตัวสีแดงจำไม่ได้แล้ว เอาดีกูบล็อกได้แล้วนะ แดกยาก่อนครับ ก็คือโดนทุกลูกครับ เจริญพรแล้วกูปบปบปบหนีเอาละ เอาละ เริ่มยากละ กูเริ่มยากกับชีวิตละ เริ่มยากละคือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจังหวะบล็อกอ่ะไอ้ลูกสีเขียวๆอ่ะ มันดูยากนิดนึงนะนี่ขอเรียนรู้นิดนึงนะ แต่พอเข้าใจแล้วมันจะมีจังหวะให้เราดูอยู่ครับแบบจังหวะกดอะไรประมาณ นี้นี่เอา นี่โอ้ยนี่ปอบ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 นี่สวนนี่เข้าไปใกล้ๆมันเรื่อยๆปอบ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 โอ้ บล็อกไม่ถูกสักครั้งครับ เอา takedown ก่อนครับนี่กด shift กด shift มันต้อง shift แล้วบล็อกมั้งผมว่าคืออย่าไปแลกกับมันครับต้องดูเลือดด้วยถามว่ารูปแบบ gameplay มันเป็นยังไงก็เล่นได้ใช้คำว่าเล่นได้นะลองมาเล่นเองคือมันรวดเร็วดีครับมันแบบมีจังหวะให้เราแบบกดคือยุคนี้เกมมันจะออก feel นี้หมดเลยเหมือนแบบตีคล้ายๆแบบโซอะไรประมาณ เนี่ยบล็อกปอบปับ ปับปับถ้าอยู่ใกล้ๆมันจะแบบออกอีกท่าหนึ่งครับปอบปอบเนี่ยพยายามอยู่ใกล้ๆมันครับ นี่มันจะใช้ บล็อกได้อยู่ปอบปอบ สวยดิกดหนึ่งดิปอบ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  สวยดิ หน้าสั่นดิ ที่ เอาตายไหม เอาดิโอ้โหเจ็บดิเจ็บดิเจ็บดิมึง โอ้ย บล็อกเอาดิเอาดิ เอาดิกูเป็น กู บล็อกเข้าหน้ามึงดิ เอาดิกูมา cutscene มันต้องมีตลอดโอ้โหเลือดสาด เฮ้ยได้ของแมงมุมด้วย เฮ้ยก็ถือว่าเท่าที่ผมลองเล่นมาจนถึงณตอนนี้นะก็ถือว่าเอาเรื่องเหมือนกันสำหรับเกมนี้นะครับถึงแม้ว่ารูปแบบการเล่นมันจะแบบเปลี่ยนใหม่ไปเลยเพราะว่ามันไม่มีกระโดดนะมันเน้นแบบความเร็วในการชิปหลบบล็อกหรืออะไรประมาณนี้แต่โดยรวมผมก็คิดว่าเหมือนกินกันไม่ลงเหมือนกันเพราะว่า ระบบมันจะแตกต่างกันนะแต่ว่าธีมบรรยากาศจะเป็นจอมยุทธเหมือนกัน ดังนั้นก็คือถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับก็สำหรับใครที่สนใจหรือว่าอยากลองด้วยตัวเองอยากมากดเองว่ามันยากยังไงหรือว่า feeling มันประมาณไหนก็ลองโหลดมานะครับเพราะตอนนี้เกมเขาเปิด demo เหมือนกันดังนั้นใครที่สนใจก็ลองโหลดมาสัมผัสบรรยากาศด้วยตัวเองในแนวจอมยุทธที่ออกแนว dark dark fantasy นิดนึงครับโอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวว่างๆ ผมขอตัวไปเรียนรู้ระบบเกมนี้สักนิดนึงครับ ไปเล่นจนจบ demo นั่นแหละ ให้รู้ว่าระบบมันเป็นยังไงครับ แล้วก็ตัวเอกเหมือนเขาใช้ดาบนะ เขาไม่ได้ใช้กระบี่ แล้วก็ออกไปทางเป็นองครักษ์ประมาณนั้น ใส่เครื่องแต่งกายเหมือนกับพวกองครักษ์เสื้อแพรนะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย